ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ป่าผมต้องเอาชีวิตรอดจนสามารถเข้าไป The End และฆ่ามังกรได้และในการเดินทางและการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกเมื่อผมนั้นต้องติดอยู่ในป่าและสัตว์ก็ต้องหายากด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเราไปลุยกันเลยครับกับ Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ป่า เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ซีรีส์เอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ป่าใน EP ที่ 3 กันแล้วทุกคนวู้ฮู้ part ที่แล้วนะครับผมเราได้ไปตามหา Nether wart นะฮะเราก็ปลูกมันไว้เยอะเลยหลังจากนั้นเราก็เอา Nether wart กับแท่ง blaze ของเรานะครับมาปรุงยานั่นเองซึ่งยาที่เราได้นั้นก็คือยาคล่องแคล่วหรือว่ายา speed นั่นเองนะฮะโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยฮะ สวยงามแล้วก็เอ้ยมีชาวบ้านเขาไม่ได้เรียกว่าชาวบ้านคนขายของเร่นะฮะมาอยู่ตรงนี้กับเราด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับว่าเขาไปติดตรงนั้นได้ไงเฮ้ยเพื่อนนายขายอะไรหรือเพื่อนโอ้มันเร็วจัดอะโอ้โหเร็วเร็วจนสามารถวิ่งผ่านอันนี้ได้โอเคนายอยู่นี่เองเพื่อนเดี๋ยวอ๋อลืมไปเราไม่มีมรกต <laughs> โอเคเราเก็บ sugar cane ไว้ด้วยดีกว่านะครับเพื่อเอามาทำอันนี้เนาะโอ้เก็บได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าเรามียา speed นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหเก็บไปทั้งต้นเลยเหรอน้องๆได้คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปที่แล้วนะครับผมว่าปากบักกระเป้าสามารถทำยาได้จัดไปดีครับแล้วก็ทำการ ใส่หวานลงไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่ขวดน้ำ3อันโอเคแล้วก็รอให้มันเอาใหม่อ๋อขวดน้ำพวกนี้น่าจะโดนปรุงยามาแล้วนะครับผมก็เลยไม่สามารถทำยาอันนี้ได้ โอเคเรียบร้อยครับรอนปรุงหลังจากนั้นผมจะเอาปลาปักเป้านี้นะใส่โดยที่ผมไปศึกษามาแล้วว่าปลาปักเป้านี้มันสามารถทำยาดำน้ำได้นะครับทุกคนยาดำน้ำก็คือเวลาที่เราลงไปในน้ำเราจะไม่เสียหลอดอากาศของเรานั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เอาปลาปักเป้าใส่เลยใช่ไหมโอเคครับผมได้แล้วฮะยาหายใจใต้น้ำไหนลองดูซิโอเคนั่งแช่น้ำเฮ้ยสังเกตดูที่หลอดอากาศของผมดีๆนะฮะมันไม่ลดเลยนะโอ้ได้2นาทีเลยนะครับแล้วภารกิจวันนี้นะครับคือการแลก Ender Pearl กับพวก Piglin ให้ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถปรุงยาได้แล้วแล้วก็หาแท่ง blaze มาได้ด้วยนะครับผมชุดเกราะ ยังขาดหมวกนะครับเดี๋ยวลงไปขุดเหล็กก่อนนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปขุดเหล็กก่อนครับเหมืองธรรมชาติอยู่ใกล้ๆเองโอเคนะครับตรงนี้น่าจะมีเหล็กให้เราเนาะนี่ไงโอเคครับผมตรงนี้เราเคยมาสำรวจแล้วนะแต่สำรวจได้ไม่มากเราก็โอ้นั่นไงเพราะว่าอันนั้นแหละโอ้โหค่ำเลยเหรอเนี่ย ทำงานหามรุ่มหามค่ำจริงๆโอเคได้ชุดเกราะเหล็กแล้ว เย้ยมันมาแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวขอขวานก่อน ขอขวานก่อน ได้แล้วทุกคนหลังจากที่แลก Ender Pearl เสร็จแล้วนะครับผมจะตามหาแครอทนะฮะหรือว่าพืชพันธุ์ของผมมันเองเอาไปขยายพันธุ์หมูนะเพื่อจะได้ทำ quest เนื้อหมูย่างกันสักทีถือว่าเตรียมพร้อมแล้วนะฮะเฮ้ย พอดีเป๊ะเลยเกือบไปแล้วโอเคฟักทองก็เริ่มจะเกิดแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่สนใจเราจะไป ไอ้พ่อค้าเล่มันเข้าไปในนี้เปล่าวะนี่ไง <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่นรกเพื่อน <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกตามล่าเจ้าตัวนั้นกันนะฮะก็มีนี่เต็มไปหมดเลยฮะเดี๋ยวก็ขอใส่กอดทองก่อนครับผมเพื่อมันจะไม่ทำร้ายผมเนาะถือว่าได้ผลนะครับน้องๆบอกมาคอมเมนต์น้องๆดีๆจริงๆที่เล่น Minecraft ไม่เป็นอย่างพี่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เยี่ยมโอเคครับผมเรียบร้อยโอ้ได้ทองมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทองไปแลกกับเจ้า piglin มันต้องใส่ชุดเกราะทองทั้งหมดเลยใช่ไหมหรือว่าแค่เกราะทองอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวผมจะต่อทางจากตรงนี้ไป Nether Fortress เลยนะครับผมเพื่อแบบว่าเราจะได้ไปตะลุยไอ้พวกนั้นอีกโอเคครับทุกคนเราขึ้นมาได้แล้วถึงแม้ว่ามันจะตันก็ตามนะเจ้า Blaze มันอยู่ไหนอ่ะอ้าวปัญหาหลักก็คือไม่มีข้าว oh my gosh นั่นไงเจ้า ghast โอ้ยมึงก็ยังเห็นกูเนาะนี่ไงตรง spawner มันตรงนี้ผมได้เอาข้าวไว้ไหมไม่ได้เอาไว้ครับผมงั้นก็สู้จนตัวตายเลยแล้วกันขี่มาสู้ตายเว้ยสู้ตายเดี๋ยวขอกลับไปทำอาหารแป๊บหนึ่งฮะโอ้ยลืมส่วนสำคัญเลยคือเวลาเราโดนยิงนะครับเราก็กินอาหารเพื่อให้มันรีเลือดเนาะ โอเคเราไปทำกับข้าวเราก่อนนะครับ โอเคครับผมเก็บไข่ไก่มาทำพายกันดีกว่านะผมว่าตอนนี้ pumpkin ของเราก็เกิดแล้วนะครับผมนี่ไงครับได้พายและได้กี่อันโอเคครับได้2อันถือว่าได้อยู่โอเคเอาข้าวหน่อยละกันนะผมว่าขนมปังก็น่าจะดีนะครับผมน่าจะให้พลังงานที่แบบว่าได้เยอะอยู่หลังจากนั้นผมก็จะทำการล้างเผ่าพันธุ์วัวนะครับเพราะว่าต้องใช้เนื้อนะนี่ตาย1ตาย2ตาย3ตาย4ตาย5ฆ่าไป5ตัวนะครับผมแล้วก็ให้อาหารตัวหนึ่ง <laughs> แค่นี้อ่ะหลังจากนั้นก็ฆ่าไก่สัก 2-3 ตัวนะครับ นี่1 2 3โอเคครับผมโอเคเราได้อาหารพอที่จะเลี้ยงปากท้องเราได้แล้วเราก็กลับไปเลย โอเคครับผมมาเตรียมพร้อมกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องลองเก็บเห็ดไปทำซุปหน่อยนะครับว่าจะอร่อยไหมนี่ครับเราสร้างทางลัดไว้เรียบร้อยแล้วเราจะได้ไม่เดินอ้อมนะครับนี่ไงทางลัดเราเข้ามาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเห็นกูอีกแล้วโอ้ยเจ็บโอ้โห แม่นจัดโอเคครับผม spawner อยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ยแม่นยังเลยนะ แม่น แม่นยังเลยนะแม่นยังแม่นยังเลยโอเคครับผมไม่ได้สักแท่งเลยอะไรวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค ได้อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ฮะโอ้ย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  skeleton skeleton มาจากไหนอะไรวะมาร่วมแจมมาร่วมมั่วด้วย1 2โอ้ยเจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บขอรีเลือดก่อนนะไอ้หัวด่ามึงนี่1 2 3 1 2โอเคโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายอ้า รีเลือดโอ้โหดีครับได้แท่ง blaze มา3อันนะผมเพิ่งกลับมาได้ร้อยมันเกิดก่อนถ้าผมสร้างเป็นคอกมันเลยล่ะ ว้ายมันมาจากไหนวะ วู้วู้วู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันลุมว่ะนี่นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงแล้วก็โดนนี่ไงนี่ไง นี่โอ้โห4ตัววู้ไปอยู่แล้วเว้ย มาดิมาดิ เก็บมึงไปเรื่อยๆอ่ะโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 จะตาย ยา โอ้โห อีกแล้วที่เราไปแลก Ender Pearl ดีกว่าครับผมพอแล้วสละแท่ง blaze นะใน5อันก็ถือว่าดีใจแล้วล่ะพอแล้วมาเพื่อจุดประสงค์แค่นี้นะครับแล้วก็เราก็จะกลับกันเลยนะโอเคเอาของที่ไม่จำเป็นนะครับไว้ ใครจะยิงอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยยิงทำไมอ่ะเอายิงทำไมอ่ะเอา กูนี่ไปแล้วมาแลกด้วยกันก่อนนี่ห้วย จะยิงอยู่ได้นี่เธอมึงเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย Ender Pearl สุดยอดเลยเพื่อนสุดยอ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 ดได้มา2ลูกครับผมมี Enderman ครับผม โอ้โหเยอะด้วย อ้ายแล้วโอ้โหมึง spawn มาตรงนี้เลยเหรอแก๊สโอ้รังแกผู้เล่นเกินรังแกผู้เล่นเกินโอ้ยห้าคู่ด้ามึงโอ้ย Enderman แถวนี้เยอะอยู่นะครับก็เลยว่าจะไปปฏิสัมพันธ์นะครับผมก็คือฆ่าเขานั่นเองเนี่ย โอเคขุดแป๊บเอาแล้วหายอ่ะโอ้โหนี่ไงโอ้โคตรรังแกผู้เล่นเลยอ่ะอะไรวะเกม Minecraft เกมสำหรับเด็กจริงป่ะเนี่ย เอากูเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้โอ้ยห้าขวบมึงเอาไหนฮะมึงจะเอายังไงกูไม่ยอมแล้วกูไม่ยอมกูไม่ยอมแล้วกูจะไม่ยอมมึงต่อไปได้มึงเอางี้กูใช่ไหมเอางี้กูใช่ไหมได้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  ได้เลยไอ้ มาไอ้ กูโกรธมากเลย เฮ้ย โอเคครับทุกคนผมกลับมาแล้วโอเคครับเราได้ Ender Pearl มาทั้งหมด20ลูกนะครับหลังจากที่เรารอไปเป็นชาติเฮ้ยตายเอาตายเอาเปิดบทก็ฟันหำแก๊สแม่มเลยโอเคเราได้ Ender Pearl แล้วนะครับเราจะมาทำ Eye of Ender กันเนาะสวยครับผมได้8ลูกครับ Eye of Ender เดี๋ยวขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าโอ้เราไปตะลุยขนาดนั้นแล้วเราพักผ่อนก่อนดีกว่าครับแบบมาทำฟาร์มทำอะไรแบบชิวๆดีกว่านะโอเคโอ้ยกลับมาบ้านได้สักทีโอเคเราจะมาลองทำโต๊ะ enchant ดูนะครับว่ามันจะทำได้ไหมโอเคมันต้องใช้เพชรนะครับใช้เพชรแล้วก็หนังสือส่วนหนังสือเราก็น่าจะทำได้เนาะเพราะว่าเรามีหนังสัตว์และโอเคเราได้กระดาษแล้วแล้วอย่างนั้นก็มาทำหนังสือกันหนังสือมันทำจังไดนี่ไงเจอแล้วหนังสือเล่มหนึ่งครับได้แล้วหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็เราต้องหาเพชรนี่แหละงานยากการหาเพชรนั่นเองแต่ก่อนอื่นต้องมีข้าวกินก่อนดูเหมือนว่าซีรีส์นี้ข้าวจะหายากผิดปกตินะเนี่ยมาเอามาให้หมดเลย วู้ได้พายแล้วโอ้โหกินทีละทีโคตรเยอะเลยเยอะกว่าเนื้อไก่ด้วยซ้ำอ่ะโอเคเราลงไปหาเพชรกันต่อดีกว่าครับผมเพชรจ๋าพี่มาแล้วจ้ะเราต้องใช้เพชรเยอะมากนะครับเพราะว่าก็ต้องใช้ obsidian ด้วยนะไม่รู้ว่าเราจะหาเจอไหมตรงนี้เป็น Y10 นะครับ Y9 Y10 นี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวเราจะขุดเรื่อยๆเลยนะครับผมยากจนจริงๆขนาดโลกมีแต่ไม้นะ โอ้โหอุปกรณ์พังหมดโอ้โหเซ็งจริงๆ อ้าวเจอครับผมการอ้อนวอนได้ผล <laughs> ถือว่าการตามหาตามลาวาถือว่าได้ผลนะครับใช้มา2ครั้งละที่เราเจอทั้งหมด4ก้อนนะครับแต่ก็ยังไม่พอดีโอเคขอ8ก้อนโอเคครับได้8ก้อนได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำโต๊ะ enchant กันดีกว่านะครับซึ่งผม enchant ไม่เป็นหรอกแค่อยากจะทำแบบสวยๆไว้เฉยๆนะครับประดับบารมีอะไรเงี้ยเฮ้ขุดไปเลยวู้ได้ขุดเพชรแล้วครับทุกคนเจอเพชรสักที เราต้องใช้อะไรบ้างอะโต๊ะ enchant อ๋อใช้ obsidian 3อ่าฮะเดี๋ยวผมเอาถังขึ้นมาตักลาวาไปทำ obsidian ก่อนนะครับไปทำ obsidian ดีกว่าครับผมเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ไอ้ห้าขวดดำโอ้ยอยู่ดีๆก็มายิงกูซะแล้วนี่ครับนอนดีกว่าครับ monster มันรู้สึกว่าจะยั้วเยี้ยเกินไปละ โดดแม่นๆโอ้กูจะโดดลงมาทำไมเนี่ยโอเคครับใส่ obsidian ลงไปโอเคเราก็จะขุด obsidian กัน3อันโอเคครบแล้วครับผมเราไปทำโต๊ะ enchant กันดีกว่าได้หรือยังได้หรือยังโต๊ะ enchant มีเพชร2ก้อนแล้วก็หนังสือเล่มหนึ่ง obsidian 4ก้อนโอ้อ๋อนี่ไงอีกก้อนหนึ่ง <laughs> ตั้งแต่ EP แรกได้ก็จะได้ใช้ประโยชน์แล้วสินะเพื่อนถือว่าเป็นการขุดออกเพื่อความสวยงามด้วยนะครับอะไรมันช่างพอดีขนาดนั้นเพื่อนสวยงามโอเค วู้ทำโต๊ะ enchant กันดีกว่าใส่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนี้2ก้อนแล้วก็ นี่ไงได้โต๊ะ enchant แบบสวยงามเอาขึ้นไปตกแต่งบ้านดีกว่า <laughs> ตายเพราะตกลิฟต์น้ำตัวเองไปข้างบนครับผม โอ้ยหนอ โอ้ยหนออะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็มาโอ้ยอะไรวะนี่ครับโต๊ะ enchant ผมจะวางไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ทำหลังคาคุมโนนี่มาเลยแล้วก็จะทำหนังสือนะครับผมเพราะว่าเรามีคอกวัวแล้วทำเป็นชั้นหนังสือไปเลยนะครับไว้ใส่โต๊ะ enchant ของเราให้สวยงามโอเคครับผม ใส่หลังคาให้เรียบเนียนแต่ส่วน Nether wart เราก็เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับโอเคครับโต๊ะ enchant เราก็อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ได้ที่ขุดเพชรแล้ววู้โอเคลำดับต่อไปนะครับเราจะทำอะไรกันต่อ มีอะไรให้ทำหรือเปล่า มีสิครับขยายพันธุ์พืช <laughs> โอเคเรามาปลูกผักทำฟาร์มมันต่อนะครับผมปลูกไว้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะขาดแคลนมากเกินไปแล้วนะ ผมอาจจะเล่นขัดหูขัดตาใครบางคนนะครับแต่ว่าผมก็เล่นด้วยใจอ่ะ ก็เล่นแบบปกติของผมเลยนะครับนี่แหละผมก็เล่นแบบนี้แหละ ดูชุ่มฉ่ำมากโอเคครับผมใส่เรื่อยๆเลยแล้วก็เอาสแลบมาวางนะครับเพื่อเราจะได้ไม่เดินตกร่องน้ำมันนะโอเคโอ้โหแปลงผักอย่างเยอะว่าเราจะทำอาหารของเราไงล่ะเฮ้ยอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยโจร เอาละ <laughs> พวกโจรใจบาปแกมาบุกถึงถิ่นฉันเลยงั้นเหรอ ฮะนี่แกไม่กลัวเลยเหรอเฮ้ยถ้ามีโจรก็แสดงว่าแถวนี้มันมีหมู่บ้านใช่ไหมไม่รู้นะครับแต่ก่อนอื่นผมว่ายน้ำไปต่อยมันก็มาดิโยมไม่กลัวโยมมาดิ นี่โดนฟันหำแตกบอกเลยลางร้ายอ้าวจะบุกมาก็มาดิมาถึงถิ่นเลยมาดิเราได้ป้ายของโจรมานะครับผมถือว่าแจ่มเลยนะเดี๋ยวว่ามันจะยกขโยงกันมาลุมต่อยผมนะเฮ้ยก็มาดิครับไม่ได้กลัวเคได้ป้ายโจรครับผมติดไว้ตรงนี้เลยละกันนะนี่ตรงคอกหมูเคทำฟาร์มต่อดีกว่าครับอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนั้นเลยมันไร้สาระมันก็มาบุกนั่นบุกนี่เอ้ยสร้างความไม่สงบสุขให้กับประเทศชาติเคปลูกข้าวก่อนนะครับอันดับแรกคือข้าวผมมันน้อยเหลือเกินนะ โอเคครับผมเป็นแปลงผักขนาดใหญ่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปนอนก่อนตอนนี้ขาดแคลนอาหารอย่างเดียวครับผมอาหารแบบอาหารสุดๆอะไงด็อกกี้ อ๋อโอเคและอันดับต่อไปนะครับผมก็จะทำการทำฟาร์มฟักทองผมเพิ่มเติมโดยไปฝั่งทางนู้นดีกว่านะครับมาฟาร์ม pumpkin เรา จะใส่ตรงนี้ดีกว่านะก็เอาเมล็ดมา ได้20 อันนะ แต่ว่าฟักทองเราก็เกิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ เยอะมากครับถ้ามันจำนวนมากๆแล้วก็มีไก่ด้วยเอ้ยจะเป็นแบบว่ายอดเลย เอาล่ะก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ part ที่ 3 นะเราได้สร้างโต๊ะ enchant ออกตามหา Ender Pearl แล้วก็ทำ Eye of Ender แล้วก็มาขยายพันธุ์สัตว์ทำที่ฟาร์มอาหารแบบ สุดยอดมหาโคตรอาหารเลยแล้วเราจะออกไปผจญภัยตามหา Stronghold กันนะครับโอ้โหโคตรรวดเร็วเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูจนถึงคลิปนี้นะครับผมก็ CK Yesterday อย่าลืมไปร้อนในนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับเฮ้ยร้องอะไรวะเฮ้ยอยากตายไงฮะอยากตายไงฮะ